สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์ในเรื่องของ การรับราชการตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ว่าเราได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ มีไทม์ไลน์ของเงินเดือนเป็นยังไงบ้าง ในสายงานข้าราชการครูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เราเริ่มรับราชการครั้งแรกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่ง เดือนกับอีก แปด วัน เรียกได้ว่าเรียนจบแล้ว ในปีเดียวกันก็สามารถสอบบรรจุรับราชการได้เลยค่ะ ไปทำงานที่โรงเรียนเอกชนเป็นเวลาประมาณ ห้า เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็บรรจุแต่งตั้งในเดือนธันวาคมค่ะ ตอนที่เราบรรจุแต่งตั้งนั้นเราเป็นตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามค่ะ ขั้นเงินเดือนก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ และในปีเดียวกันนั้นค่ะ ก็มีการบังคับใช้พรบครูและบุคลากรทางการศึกษา สำหรับพรบนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง วิทยาฐานะเรื่องของตำแหน่งนะคะ จากที่เราบรรจุอาจารย์หนึ่งระดับสามในวันที่ เก้า ธันวาคม พอพรบฉบับนี้บังคับใช้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เราก็ได้ปรับตำแหน่งเป็น ครูผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ได้ปรับตำแหน่งเป็นคศหนึ่งในเวลาเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เป็นครูคศหนึ่งแล้วนะคะ แต่เงินเดือนเราจะเท่าเดิมค่ะ ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้ในปีห้าสิบเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เงินเดือนเราจะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต่อมาปีที่สี่ของการทำงานค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะ ปรับเงินเดือนสองครั้งเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้เงินเดือนนะคะ หลังจากปรับสองครั้งแล้วค่ะ เราได้เงินเพิ่มเข้ามา เจ็ดร้อยสิบ บาท ตอนนี้เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทำงานสี่ปี เงินเดือน หนึ่งหมื่น นะคะ สมัยสมัยนั้น ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เป็นปีที่ห้าในการทำงานของเรา ก็ยังเป็นครูคศหนึ่งอยู่ค่ะ ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรพิเศษค่ะ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเป็นครูที่ดีต่อไปค่ะ ปรับเงินเดือนสองครั้งเหมือนเดิม เงินเดือนเราเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้ว แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ชีวิตก็คงเรียบง่ายเหมือนเดิมนะคะ เข้าสู่ปีที่หกของการทำงานค่ะ เงินเดือนเพิ่มขึ้น แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เงินเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ปีนี้นะคะมีการบันทึกแก้ไขเงินเดือนในกพเจ็ด ห้าครั้งด้วยกัน เพราะว่ามีการปรับเงินตามพรบพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เป็นพรบเกี่ยวกับเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ก็ เราก็ได้ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นมา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เงินเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เป็นปีที่แปดของการทำงาน ปีนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะนะคะ อ่า วันที่หนึ่งมกราเนี่ยก็ได้เลื่อนวิทยาฐานะจากครูคศหนึ่งเป็นครูคศสองที่เรียกว่าครูชำนาญการ แล้วก็ในกพเจ็ดมีการปรับ บันทึกแก้ไขเงินเดือนจำนวนแปด แปดครั้งด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ใช้วุฒิปริญญาโทในการที่มาย่นระยะเวลา ซึ่งในสมัยก่อนการขอวิทยาฐานะจากคศหนึ่งไปเป็นคศสอง จะใช้เวลาถ้าปริญญาตรีจะใช้เวลาประมาณหกปี ถ้าใช้วุฒิปริญญาโทก็ประมาณสี่ปีนะคะ แต่สำหรับเราเราไม่ได้ไม่ได้ย่นนะคะ ก็ใช้เวลาเต็มที่เลยค่ะ ในปีนั้นนะคะก็ สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือเงินเดือนค่ะ ปรับขึ้นถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ปรับขึ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทในปีเดียว และเราก็ยังได้ เงินวิทยาฐานะสำหรับวิทยาฐานะครูชำนาญการด้วยเดือนละ สามพันห้าร้อย ค่ะ รวมเป็น รับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ ตอนนี้เป็นครูคศสองแล้วนะคะ เข้าสู่ปีทำงานปีที่แปดค่ะ ปีที่เก้าค่ะ ปีที่เก้าก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย มีการบันทึกแก้ไขเงินเดือนในกพเจ็ดจำนวนห้าครั้งด้วยกันนะคะ ก็เงินเดือนปรับเพิ่มขึ้น สามพัน บาทค่ะ ก็ทำให้เงินเดือนตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ บวกกับเงินวิทยาฐานะ สามพันห้าร้อย รวมเป็นรับเงินเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ปีนี้ก็หลังจากทำงานมา สิบ ปีนะคะ รับราชการมา สิบ ปี ปีนี้ก็สามารถพูดได้ว่าเป็นปีทองนะคะ มงลง เพราะว่าได้เลื่อนวิทยาฐานะจากครูชำนาญการเป็นครูชำนาญการพิเศษค่ะ จากคศสองเป็นคศสาม ในบันทึกของกพเจ็ดก็มีการบันทึกแก้ไขเงินเดือนจำนวน เจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ ค่ะ เราได้เงินเดือนเพิ่มมา สามพัน บาทค่ะ และก็ที่เราได้รับในการเป็นครูชำนาญการพิเศษนะคะ เราก็จะได้เงินเพิ่ม โดยแบ่งเป็นเงินวิทยาฐานะจำนวน ห้าพันหกร้อย จากเดิมถ้าคศสอง สามพันห้าร้อย แต่พอคศสาม เราจะได้เงินวิทยาฐานะเป็น ห้าพันหกร้อย และเราก็จะได้เงินประจำตำแหน่งเพิ่มเข้ามาด้วยเป็นจำนวนเท่ากันค่ะ เรียกได้ว่าดับเบิลนะคะ เราก็เงินเดือนก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมกับเงินวิทยาฐานะเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย รวมรับเงินเดือน สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เป็นปีทำงานปีที่ สิบเอ็ด สถานการณ์ก็ราบเรียบดีเช่นเคยนะคะ มีการปรับเงินเดือนอยู่ สอง ครั้งด้วยกันตามปกติค่ะ เงินเดือนเราก็จะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท ก็จะรับเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่งก็จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ ปีที่ สิบสอง นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ยังคงสู้ต่อไปค่ะ ปรับเงินเดือนตามปกติ สอง ครั้งเช่นเดิมค่ะ เงินเดือนเพิ่มจากปีที่แล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ทำให้เงินเดือนนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะ ก็ถึง สี่หมื่น สักทีนะคะ สี่หมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เข้าสู่ปีที่ สิบสาม ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็สู้กันต่อค่ะ เลื่อนขั้นเงินเดือนตามปกติ สอง ครั้งนะคะ ได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท ก็ทำให้เงินเดือนขยับขึ้นมาค่ะ เป็น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่ง รวมกับเงินวิทยาฐานะ ก็รับเงินเดือนอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีที่ สิบสี่ ค่ะ ก็แก่เพิ่มขึ้นมาอีกปีหนึ่งนะคะ ลูกๆนักเรียนก็จบไปทำงานเรียนต่อนะคะ บางคนก็มีลูกเอากลับเข้ามาเรียนกับเราแล้วอ่ะ เราก็ปรับเงินเดือนสองรอบเหมือนเดิมค่ะ ทั้งปีก็ได้ปรับเงินเดือนเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ทำให้เงินเดือนของเรานั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่ง เงินวิทยาฐานะ ทำให้รายรับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ปีที่ สิบห้า ของการรับราชการนะคะ ก็มีการปรับรูปแบบของการเลื่อนขั้นเงินเดือนค่ะ จากเดิมเลื่อนแบบเป็นขั้น ตอนนี้ก็เลื่อนแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ได้ที่เพิ่มขึ้นมา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ทำให้เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่งเงินพิเศษนะคะ เงินวิทยาฐานะ ก็รวมเป็น สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสิบ บาทค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือได้เปลี่ยนสายงานจากครูผู้สอนไปเป็นศึกษานิเทศ ทำงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็เป็นการเลื่อนขั้นเงินเดือนสองรอบเหมือนเดิมเหมือนครูเลยนะคะ ก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมาปีนี้เพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้ว สองพันสองร้อยหกสิบ บาท ทำให้เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เราก็เอาวิทยาฐานะเรามาด้วยเหมือนเดิม ด้วยความเป็นชำนาญการพิเศษและพศสาม เราก็ได้รับเงินประจำตำแหน่ง แล้วก็เงินวิทยาฐานะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ทำให้รายรับของเรานะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และก็ปีล่าสุดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ก็ได้เป็นศึกษานิเทศ เป็นปีทำงานปีที่ สิบเจ็ด ค่ะ ก็เลื่อนขั้นเงินเดือน เงินเดือนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ บาท ทำให้ตัวเงินเดือนนั้นก็ถึง สี่หมื่น นะคะ รวมกับเงินวิทยาฐานะ เงินประจำตำแหน่งก็ได้รับเงินเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ งานทุกงานล้วนสร้างคุณค่า เลือกงานที่เหมาะกับเราค่ะ เพราะว่าเวลาเกินครึ่งชีวิตของเรานั้นอยู่กับงาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนในสายงานข้าราชการ ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ